สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องกิฟฝ่ายขาย Open Road อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องกิฟก็มีรถเข้าใหม่มานำเสนอเป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ นั่นก็คือ Hyundai H One Premium ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ในเรื่องของสภาพไม่ต้องพูดถึงภายนอกภายใน Open Road จัดสรรมาให้อย่างดีว่าสวยกริบอย่างแน่นอนค่ะ แล้วรถคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ด้านหน้านี้เลยค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ Hyundai คาดด้วยโครเมียมสีเงินแบบนี้ทำให้ด้านหน้าของเขาเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ ก็เป็นโปรเจคเตอร์ bi-xenon โคมไฟใสแจ๋วมาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ที่แต่งอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ เวลาเปิดกลางคืนบอกเลยว่าสวยสดใสอย่างแน่นอนค่ะในส่วนใต้ฝากระโปรงของเขาก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันห้าร้อย cc ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ไม่ว่าจะขึ้นเหนือร่องใต้คันนี้ไปได้ตลอดค่ะ ไปได้ทุกสภาพถนนเลยก็ว่าได้ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ความที่ว่าเขาเป็นรถครอบครัว ก็จะมีความยาวแบบนี้ค่ะ ความสูงแบบนี้เลย เป็นรถยนต์ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ที่นั่งได้จริง นั่งได้ทุกตำแหน่ง นั่งได้สบายสุดๆเลยค่ะกระจกมองข้างของเขามาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในตัวการพับไฟฟ้า ด้านล่างสุดก็มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาติดตั้งอยู่นะคะ เปิดการมองเห็นเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรา ในส่วนประตูด้านหลังนะคะ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งค่ะ ใช้งานง่ายมากเลย แค่เราสัมผัสเบาๆแบบนี้นะคะ ที่ตำแหน่งมือจับหรือจากด้านในตัวรถก็ได้ค่ะ ใช้งานง่ายมากๆและถ้าบ้านใดมีเด็กนะคะ ทางขึ้นลงของเรานะคะ ยังมีที่ยึดเกาะให้อย่างเรียบร้อยแบบนี้ สมบูรณ์แบบมากๆ เหมาะกับที่ว่าจะเป็นรถครอบครัวนั่นเองค่ะต่อกันที่ด้านในของเรานะคะ บอกเลยว่าข้างในนี่คือกว้างใหญ่มากๆ นั่ง สิบเอ็ด คนได้สบายๆค่ะ มาพร้อมกับโทนสีสบายตาแบบนี้เลยค่ะ เป็นเบาะหนังทั้งคัน หน้าสัมผัสของเขาก็มาพร้อมกับรูระบายอากาศนะคะ เวลาเราไปออกทริป จอดรถกลางแดดกลางแจ้งก็ไม่มีการดูดซับความร้อนนั่นเองนะคะ ทุกตำแหน่งที่นั่งนั่งได้จริงนั่งได้สบายยังเบาะคนคนขับนะคะ ก็มีที่เท้าแขนมาให้เรียบร้อย แล้วก็พร้อมกับปีกกระชับเบาๆแบบนี้ช่วยในเรื่องของการทรงตัวได้ดีค่ะ ด้านหน้าก็มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังสีก้านแบบสปอร์ตแบบนี้นะคะ และที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์แค่แสนต้นเท่านั้นค่ะ ถือว่าเจ้าของเดิมใช้งานมาน้อยนะคะ คนไหนได้ไปบอกเลยว่าคุ้มสุดๆเลยค่ะในส่วนของคอนโซลด้านบนของเขานะคะ มีความเรียบเนียนสวยงามแบบนี้ ไม่มีแตกหักหรือซีดจางแต่อย่างใดเจ้าของเดิมก็คือดูแลมาดีมากๆค่ะ ตำแหน่งนี้ยังใส่ของเพิ่มเติมได้อีกนะคะ เกะตรงกลางก็เปิดขึ้นมาใช้งานแบบนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านล่าง ออกแบบมาได้อเนกประสงค์มากๆ จอตรงกลางของเขาเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ สามารถเข้ามาตั้งค่าต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำทางวิทยุบลูทูธวิดีโอการตั้งค่าต่างๆ สามารถเข้ามาตรงตำแหน่งนี้ได้ เพราะเป็นระบบทัชสกรีน หน้าจอใหญ่ใช้งานได้เสถียรมากๆ เห็นห้องโดยสารกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้ด้านในจะร้อนไหม ไม่ร้อนค่ะ เรามีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่งให้กับท่านเลย เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ในส่วนของเกียร์ของเขาเนี่ยก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ค่ะ ใช้งานง่ายมากๆ ตำแหน่งนี้เปิดขึ้นมาใช้งานแบบนี้เพิ่มเติมได้ วางแก้วน้ำ วางขวดน้ำได้เพิ่มเติม วัสดุต่างๆ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ใช้งานได้หมดเลย และคันนี้นะคะ คนไหนที่เป็นครอบครัวใหญ่ๆ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพราะว่าทุกตำแหน่งที่นั่งของเขาเนี่ยคือสภาพดีจริงๆ อย่าลืมเข้ามาชมกันนะคะ Hyundai H วัน Premium คันนี้มาในราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คุณก็ได้ครอบครองรถครอบครัวคันนี้แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามาชมกันจริงๆ และทดลองขับกับเราได้ทุกวันตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งสำหรับวันนี้กิฟกับ Hyundai H วันต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ